สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ถูกเหมือนเจมี่วาร์ดี้เลสเตอร์ซิตี้จ่อปิดดีลเอดูอาร์เสิร์ฟอันตรายแดนหน้าแบ่งเบาภาระของเจมี่วาร์ดี้ในซัมเมอร์นี้ ออชอนเอดูอาร์จะย้ายไปเลสเตอร์ซิตี้นั่นคือเป้าหมายของกองหน้าเซลติกในขณะที่เลสเตอร์นั้นใกล้จะคว้าตัวของเขามาร่วมทีมด้วยมูลค่า 15 ล้านปอนด์เท่านั้นเลสเตอร์ซิตี้กำลังวางแผนสำหรับช่วงเวลาในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่ายังเหลือสัญญาอีกไม่กี่เดือนก็ตามไม่มีใครรู้หรอกว่าเลสเตอร์นั้นจะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกหรือไม่ในฤดูกาลหน้าในขณะที่พวกเขาเนี่ยพยายามต่อสู้เพื่อที่จะได้1ใน4ของอันดับแรกของศึกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นทั้งทีมเบรนแดน โรเจอร์นะครับไม่ได้พูดถึงความลับเกี่ยวกับการเสริมทัพในเกมรุกเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลโรเจอร์เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับความลับนะครับต้องการเสริมทัพในเกมรุกเมื่อเริ่มฤดูกาลหน้าเลสเตอร์ซิตี้นะครับเกี่ยวกับอดีตผู้เล่นคนหนึ่งของโรเจอร์ได้มีการติดต่อไปที่เอดูอาร์กองหน้าเซลติกทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเป็นที่น่าจับตามองของหลายทีมฟอร์มของเขาอยู่ที่ค่อนข้างน่าประทับใจแต่เขาจะเล่นใน คิงเพาเวอร์สเตเดียม ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ยังไม่มีใครรู้ข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับอนาคตของกองหน้าและก็ศักยภาพในการย้ายไปเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้กำลังประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเอดูอาร์และก็มีความเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถดึงตัวเอดูอาร์มาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนด้วยมูลค่าประมาณ 15 ล้านปอนด์และก็กำลังตกลงกับเซลติกด้วยเอดูอาร์เหลือสัญญาเพียง 1 ปีเท่านั้นกับสโมสรเซลติกพร้อมกับค่าธรรมเนียมการขายจำนวนมากเขาระบุว่าต้องการพบกับอดีตผู้จัดการทีมที่ King Power Stadium หัวหน้าชั่วคราวของเซลติกกล่าวว่าเอดูอาร์เนี่ยมีพรสวรรค์และมีความสามารถอย่างมากมายดังนั้นสโมสรต้องทำเพื่อสโมสรด้วยการรักษาเขาไว้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะพรสวรรค์และความสามารถที่เขามีส่วนเรื่องค่าธรรมเนียม 15 ล้านปอนด์นะครับเขามองว่ามันอาจจะถูกเกินไปในมุมมองของเขาเบรนแดน โรเจอร์เปิดใจถึงความปรารถนาของเขาที่เซ็นสัญญากับกองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแบ่งเบาภาระดาวซัลโวของทีมอย่างจิมมี่วาร์ดี้ในขณะที่โรเจอร์นะครับได้กล่าวว่าเขาจะเข้ามาแทนวาร์ดี้ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากเขากำลังมองหาผู้เล่นเพื่อช่วยเพิ่มความอันตรายในแดนหน้าดังนั้นจึงไม่มีการแทนที่เนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นที่มีเอกลักษณ์และมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนใครแม้จะมีรายงานว่าสามารถตกลงกันได้แต่ก็อาจจะมีการอ้างจากที่อื่นถึงข้อตกลงยังไม่สรุปไม่ได้รายงานล่าสุดนะครับบอกว่าเอดูอาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดของเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเบรนโรเจอร์แล้วก็ลีคอนเกอร์ตันชื่นชอบในผลงานของเขาอย่างไรก็ตามนะครับการกล่าวกันว่าเลสเตอร์นั้นจะต้องแข่งขันกับทีมในพรีเมียร์ลีกเอซีมิลานแล้วก็สโมสรจากฝรั่งเศสอีกด้วยมีรายงานจากอิตาลีอีกว่าสโมสรโรม่านั้นก็ให้ความสนใจกับกองหน้ารายนี้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ช่วงในการย้ายทีมในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแม้รายงานจะระบุว่าเลสเตอร์นั้นคือสโมสรที่เซ็นสัญญากับเขาให้เสร็จสิ้นภายในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับข่าวต่อมาอดัมเฮอร์รี่เนี่ยได้เสนอความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับอนาคตของจิมวาร์ดี้ในตอนล่าสุดของรายการ The Totally Football Show อดีตทีมชาติอังกฤษเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดยการซัดไปทั้งหมด 11 ประตูในพรีเมียร์ลีก 13 นัดแรกของเขาให้กับเลสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการติดตามกองหน้าวัย 34 ปีวาร์ดี้สามารถทำประตูได้เพียงครั้งเดียวในเกมเยือน 14 ครั้งสุดท้ายของเขาอาจจะนำไปสู่การคาดเดาว่าเบรนแดน โรเจอร์นั้นกำลังมองหาในการเสริมทัพความแข็งแกร่งในเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าวาร์ดี้นั้นกำลังเข้าใกล้เรื่องการเกษียณอายุในอาชีพการค้าแข้งของเขาอย่างรวดเร็วคือเฮอร์รี่นักข่าวของเว็บไซต์ The Athletic ผู้ซึ่งเคยพูดถึงอดีตแข้งทีมฟลิตวูดทาวน์เขากล่าวว่าข้อควรทราบเล็กน้อยเกี่ยวกับวาร์ดี้นั้นเราเคยชินกันมามากในเทคนิคฟุตบอลแบบเหนือชั้นแต่ในตอนนี้มันมาถึงจุดที่คุณดูว่าเขาเนี่ยวิ่งคุณจะรู้สึกอย่างใดไม่เหมือนเดิมมันดูความเจ็บปวดและเรารู้ว่าพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยรับบาดเจ็บหลังจากการผ่าตัดไส้เลื่อนและผมเริ่มกำลังมองหาสิ่งสุดท้ายของจิมมี่วาร์ดี้เป็นสิ่งที่จะไม่มีวันกลายเป็นผู้เล่นประเภทอื่นคุณจะได้เห็นเขาหล่นในตำแหน่งกองกลางหรือวิ่งไปรอบๆนั่นคือทั้งหมดที่วาร์ดี้ได้รับจากเขาวาร์ดี้เป็นแข้งที่มีคุณภาพและยอดเยี่ยมสำหรับเลสเตอร์ซิตี้เขาเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่พาพวกเขาไปสู่สิ่งที่น่าจดจำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกที่เลื่องชื่อแต่สิ่งที่ได้เห็นชัดว่าเขายังสามารถสร้างผลงานได้ในระดับดีให้กับโรเจอร์ด้วยการยิงไปแล้ว64 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ในทุกรายการฤดูกาลนี้แต่ไม่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะนำไปสู่การจบท็อปโฟร์เป็นประจำในช่วงหลายปีต่อๆกันหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยยังคงต้องติดตามกันต่อไปไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นมาสู่ระดับสูงสุดได้ตลอดกาลและก็เลสเตอร์นั้นอาจจะฉลาดที่จะวางแผนสำหรับอนาคตก่อนฟอร์มของเขาเนี่ยจะหลุดออกโดยสิ้นเชิง สำหรับข่าวต่อมาเลสเตอร์ซิตี้กล่าวถึงความสำคัญในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกคลินตัน มอริสันนะครับอดีตผู้เล่นพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าการกลับมาของจอห์นนี่ อีแวน เจมส์ เมดิสันจากอาการบาดเจ็บเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความหวังของเลสเตอร์นั้นในการคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเลสเตอร์นั้นไม่ได้ส่งเจมส์ เมดิสันในการแข่งขันของพรีเมียร์ลีก3เกมล่าสุดเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกในขณะที่อีแวนนั้นก็ไม่ได้ลงเล่นในช่วง2ปีที่ผ่านมาด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่น่องกองหลังอย่างอีแวนคาดกันว่าจะกลับมาสู้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้แต่ยังไม่มีความแน่นอนว่าเจมส์ เมดิสันนั้นจะกลับมาลงสนามในเมื่อไหร่ผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวว่าการกลับมาของทั้งคู่เนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมของเบรนด์ โรเจอร์ถ้าเลสเตอร์นั้นได้เจมส์ เมดิสันอีแวนกลับมารานจะนานกว่านี้คาดกันว่าเขาจะกลับมาก่อนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาคิดว่าจอห์นนี่อีแวนมีความสำคัญมากสำหรับแดนหลังและก็เจมส์ เมดิสันนั้นก็ด้วยในแดนกลางเขาทำสิ่งที่น่าประทับใจให้กับเราเสมอเมื่อเขาอยู่ในสนามมีหลายอย่างที่เลสเตอร์นั้นหลุดออกจากตำแหน่งท็อปโฟร์เมื่อสิ้นฤดูกาลที่แล้วหลังจากฟอร์มไม่ดีและก็แฟนเนี่ยอาจจะให้อภัยได้เพราะคิดว่าประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะซ้ำรอยได้หลังจากแพ้สลาเวียปรากและก็อาร์เซนอลเมื่อปลายเดือนที่แล้วอย่างไรก็ตามนะครับมอริสันเนี่ยได้ชี้ชัดว่า การชนะไบรตันในคืนวันเสาร์อาจจะแสดงให้เห็นว่าเลสเตอร์จะมีศักยภาพที่ล้นเหลือในการจบ1ใน 4 ของทีมลีกเพื่อลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ดังนั้นใน 2 เกมถัดไปนะครับจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เลสเตอร์สำหรับข่าวต่อมาเรอัลมาดริดสนใจย้ายทีมและก็ผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้นั้นในช่วงซัมเมอร์นี้เรอัลมาดริดนะครับกำลังให้ความสนใจกับอดีตปีกฝ่ายซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้อย่างริยาดมาเรสก่อนที่จะย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของยุโรปริยาดมาเรสนะครับชาวแอลจีเรียได้ใช้เวลา 4 ปีครึ่งในสนามคิงเพาเวอร์สเตเดียมหลังจากเข้ามาร่วมเลออาฝั่งของฝรั่งเศสในเดือนมกราคมในปี 2014 เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมในการคว้าแชมป์ในปี 2015-2016 ก่อนที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีของ PFA เมื่อสิ้นฤดูกาลนั้น มาเรสได้ออกจากเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในมูลค่าที่ตกลงกันไว้คือ 60 ล้านปอนด์นับตั้งแต่ที่เขาเข้ามายกระดับพรีเมียร์ลีก FA คัพและลีกคัพ 2 รายการให้กับทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาตามรายงานข่าวบอกว่ามาเรสเนี่ยถูกรวมรายชื่อเป้าหมายของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้อ้างว่าซินิดินซีดานติดตามผู้เล่นรายนี้มาสักระยะแล้ว และก็มีความประทับใจเป็นพิเศษกับผลงานล่าสุดของเขาในพรีเมียร์ลีกนักเตะวัย 30 ปีรายนี้ยิงได้ทั้งหมด 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ให้กับแมนซิตี้จ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้รวมถึงการยิงประตูขึ้นนำในการเปิดบ้านสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับทีมเก่าอย่างเลสเตอร์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาผลงานของแมนซิตี้นั้นสามารถเอาชนะไปได้ 5-2 มาเรสเล่นเต็มที่ 90 นาทีจาก 5 เกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดโดยทำประตูไปแล้วทั้งหมด 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์แม้จะมีรายงานว่าเรอัลมาดริดสนใจเขาแต่ก็อ้างว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาพยายามที่จะรั้งมาเรสไว้อีกฤดูกาลโดยมีข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะโน้มน้าวให้เจ้านายของแมนซิตี้นั้นยอมจ่ายเงินให้กับมาเรสได้และอีกไม่นานนะครับเลสเตอร์นั้นจะเผชิญหน้ากับแมนซิตี้เมื่อไปเยือนคิงเพาเวอร์สเตเดียมหลังพักเบรกการแข่งขันระดับทีมชาติ สำหรับข่าวต่อมาคานยาเลซาเลบามิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีชาวแอฟริกาใต้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชุด U23 จนถูกเรียกตัวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้เลซาเบล่าเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชุด U23 เล่นในหลายตำแหน่งในแดนกลางตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวรุกตัวกลางตัวรับและจุดเด่นเรื่องของความเร็วทำให้เลซาเบล่าเนี่ยยังเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นได้ด้วยเลซาเบล่าเนี่ยย้ายมาอยู่ที่กับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี 2013 ก่อนที่สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับชุด U18 จนได้รับชื่อในการเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีและก็ต่อยอดผลงานจนถึงชุด U23 ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับเจ้าตัวเนี่ยเคยถูกโค้ชปูเอลใส่ชื่อฐานะผู้เล่นสำรองในการแข่งขันศึกคาราบาวครับรอบที่ 4 นัดที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันในเดือนพฤศจิกายนก่อนในเดือนมกราคมในปี 2019 เนี่ยจะได้เซ็นสัญญา 3 ปีครึ่งกับทีมในฤดูกาลนี้นะครับนักเตะรายนี้ได้รับความไว้วางใจจากเบรนแดน โรเจอร์ในช่วงที่มีผู้เล่นชุดใหญ่ประสบปัญหาการบาดเจ็บให้มีชื่อติดทีมในการลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีก 4 นัดในพรีเมียร์ลีก 3 นัดแล้วคาดกันว่าโอกาสของมิดฟิลด์จอมลุยรายนี้คงจะมาไม่ถึงในไม่ช้านี้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ